ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนนี่อีกแล้วนะคะ จากที่หายไปเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนทางเราไม่สบายนะคะ ทุกคนไม่สบายบ่อยจังนะคะ เออใช่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ จริงๆแล้วว่าอาการป่วยของแอนอ่ะมันก็เป็นมาตั้งแต่ปีห้าแปดนะคะเอ่อไม่ใช่โควิดแน่นอนนะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็รักษาหายแล้วนะคะ หายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะวันนี้เนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าการรักษาของแอนเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ซึ่งโรคที่แอนเป็นนะคะ มันก็คือเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ทุกคนเป็นมาตั้งแต่ปีห้าแปดนะคะ ทุกคนซึ่งครั้งแรกเลยนะคะ ที่แอนเป็นก็หัวใจเนี่ยมันจะเต้นเร็วผิดปกตินะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแอนเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบทำงานเครียดนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ แล้วก็กินน้ำน้อยนะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยดันโซ้ยกาแฟไปเยอะด้วยนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ทานน้ำเข้าไปแบบทดแทนด้วยนะคะ ทุกคนวันนั้นน่ะก็เลยเหมือนกับว่า มีความมีความวืดนะคะ ก็ หัวใจเต้นประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ ทุกคนก็ขับรถไปโรงพยาบาลเองนะคะ จากนั้นเนี่ยคุณหมอก็ให้แอดมิดนะคะ ทุกคนแล้วก็นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนนะคะ เพื่อเฝ้าดูอาการนะคะ คุณหมอคุณหมอก็มีการเจาะเลือดนะคะ ไปตรวจไทรอยด์ตรวจนู่นนี่นั่น ก็ผลเลือดก็ปกติดีนะคะ ทุกคนแอดมิดหนึ่งคืนนะคะ ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนก็อันนี้คือเป็นครั้งแรกนะคะ ที่อาการของแอนเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแบบมันเริ่มมีอาการนะคะ เมื่อปีห้าแปดเนาะ แล้วก็ พอถัดจากปีห้าแปดมาอีกประมาณ สองปีกว่านะคะ ประมาณสองปีถึงสามปีอ่ะประมาณนั้นนะคะ จำ จำ จำปีพศไม่ค่อยได้นะคะ ว่ามันเป็นปีช่วงไหนนะคะ แต่ แต่ไม่ห่างกันมากอ่ะ ประมาณ สองถึงสาม ปี อันเนี้ยเป็นอีกรอบ ก็คือ อาการเดิมเลย พักผ่อนน้อย เอ่อ ดื่มน้ำน้อย แล้วก็โซ้ยกาแฟเยอะนะคะ แล้วก็เครียดด้วยนะคะ ไปทำงานข้างนอกนะคะ ไม่ได้นั่งออฟฟิศนะ ก็ไปทำงานยกของนู่นนี่นั่นแหละทีเนี้ย ก้มเก็บของแล้วพอวืดขึ้นมาแล้วมันแบบตึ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 บอย่างเงี้ย แล้วหัวใจมันเต้นแบบมันเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุกคน คือจากประสบการณ์เนาะ เคยเป็นครั้งแรกแล้วอ่ะ ครั้งที่สองมันก็จะแบบเฮ้ยเป็นอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแจ้งหัวหน้าสายงานว่าเออเราแบบหัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ ก็ขออนุญาตหัวหน้างานไปหาหมอนะคะ ก็ออกมานั่งวินมอเตอร์ไซค์นะ ตรงหน้า ตรงหน้าไซต์ทำงานนะคะ ทุกคน เราโดนวินมอไซค์เทเว้ย เราโดนวินมอเตอร์ไซค์เทที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตอนนั้นเราไปทำที่แถวๆเส้นราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็เห็นวินมอเตอร์ไซค์ไม่อยากนั่งแท็กซี่เพราะว่ามันต้องหาหมอแบบเร็วมากๆนะคะ อาการนี้คือต้องหาหมอภายในหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ เราเจอวินมอเตอร์ไซค์ขับผ่านพอดี แล้วก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์เว้ย นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปแล้วแบบเฮ้ยยังไงก็ไม่รู้ไปเทเราตรงหน้าหน้าแบบกระทรวงสาธารณสุขอะเออไปปล่อยเราทิ้งไว้ให้กับวินมอเตอร์ไซค์อีกคนนึงอะเออคือน่าสงสารมากนะทุกคนเออใดๆก็ตามก็อ่าไปถึงโรงพยาบาลนะคะด้วยความปลอดภัยนะเดินไปหน้าเคาน์เตอร์เลย อี อาร์ เลยนะคะเออรู้สึกว่าประกันสังคมแอนจะอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะคะจากราชพฤกษ์มามาเกษมราษฎร์ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะก็ ให้เขาขับแบบซิกแซกซิกแซกมานะคะ ไปถึงก็เดินไปหาเจ้าหน้าที่นะคะโดยที่แบบว่าไม่ได้มีความแบบจะต้องนั่งรถเข็นหรือว่าไม่ได้มีความแบบว่าโอ๊ยคุณหมอช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เดินไปบอกเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าเนี่ยเราเป็น เอส วี ที นะคะแล้วก็หัวใจเราเราอะเต้นเร็วมากตอนนี้นะคะเขาก็ให้เราไปที่ emergency room นะคะก็ไปวัดความดันนู่นนี่นั่นวัดแบบติดอุปกรณ์ตรงตรงตรง ติดอุปกรณ์ตรงหน้าอกเราอะตรงหัวใจอะเออแล้วก็ แล้วก็วัดนะความถี่ของหัวใจอะว่ามันเต้นเท่าไหร่นะคะประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบไม่เกินนี้นะคะแล้วก็สักพักคุณหมอก็มานะคะให้ยาเหมือนเดิมนะคะให้ยาตัวเดิมเลยสักพักก็มันก็ค่อยๆดาวลงดาวลงนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แอดมิดนะคะเพราะเรารู้ว่า เราไม่ต้องแอดมิดเราแค่มาฉีดยาแล้วมันก็หายเป็นปกตินะคะซึ่งจริงๆแล้วร่างกายเรามันไม่ใช่คนที่แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือว่ามีความแบบเปลี้ยอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนก็ <coughs> ฉีดยาเสร็จก็เพื่อนมารับกลับบ้านได้นะคะอาการตื่นเช้ามาก็ใช้ชีวิตปกตินะคะทุกคนแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยรู้สึกจะเป็นอีกแล้วนะคะอาการของแอนเนี่ยมันกำเริบอีกแล้วเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะอันนี้เนี่ยแอนไปที่โรงพยาบาลกรุงไทยนะเพราะว่ามันใกล้ที่ทำงานนะคะอยู่ดีๆมันก็เป็นเว้ยคุณหมอบอกว่าโรคนี้เนี่ยอยู่ดีๆนึกอยากจะเต้นเร็วมันก็เต้นเร็วของมันเองนะคะซึ่งภาวะตอนนั้นน่ะแอนอาจจะมีความเครียดนะคะแล้วก็อาจจะมีความพักผ่อนน้อยดื่มน้ำน้อยอะไรอย่างนี้แหละทุกคน มันก็มานะคะแล้วก็ขับรถไปเองอีกแล้ว <laughs> ขับรถไปโรงพยาบาลเองอีกแล้วนะคะทุกคนคุณหมอก็ให้ยานั่นแหละให้ยามาแล้วก็ไม่ได้แอดมิดอะไรแต่อย่างใดนะคะก็ตรวจเลือดผลเลือดก็ปกติดีนะคะทุกคน จริงๆอ่ะคุณหมอที่โรงพยาบาลกรุงไทยอ่ะท่านแนะนำนะคะว่ายังไงอ่ะก็ต้องจี้นะคะคือโรคนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่า โรคของแอนเนี่ยมันเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าของหัวใจนะ มันทำงานผิดปกตินะคะ คือใครที่ไม่เป็นมันก็จะไม่เป็นเลยนะคะ ส่วนใครที่เป็นเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แนะนำนะให้ทุกคนเนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ คือคุณหมอในศูนย์หัวใจเนี่ยเขาจะมีลู่วิ่งเว้ย มีลู่วิ่งสายพานให้เราวิ่งนะ หากถ้าใครอยากลองนะคะ ไปเทสได้นะคะ ถ้าใครแบบเฮ้ยเราเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สามารถไปหาคุณหมอที่ศูนย์หัวใจได้นะคะ อ่ะ กลับเข้ามาเรื่องเดิมนะ อ่า ระหว่างที่ไปโรงพยาบาลกรุงไทยใช่ไหม แล้วก็ไปให้ยาเหมือนเดิม ตรวจเลือดอะไรเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยท่านแนะนำมานะคะว่าเป็นประมาณสามครั้งแล้วใช่ไหม อายุเท่าไหร่นะคะ อ่า ต้องทำการจี้แล้วนะ คือหัวใจของเราอ่ะมันจะมีกระแสไฟฟ้าใช่ไหมผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อส่งไปทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วมันก็จะมีกระแสไฟฟ้าอยู่ตัวหนึ่งอะที่มันมีปัญหานะ มันจะทำงานผิดปกตินะคะ มันจะไปกระตุ้นให้หัวใจเราเต้นเร็วผิดปกตินะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องจี้ เราต้องจี้กระแสไฟฟ้าตัวนี้ออกนะคะทุกคน โรคนี้เนี่ยร้ายแรงที่สุดก็คือการไหลตายนะคะทุกคน เวลานอนหรือว่าเวลาเราหลับเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าหัวใจเราอะมันมันเต้นที่เท่าไหร่นะคะทุกคน อันนี้มันก็เป็นความเสี่ยงนะคะว่าคุณหมอบอกว่าเออจี้เถอะอะไรอย่างเงี้ย อายุยังน้อยอยู่นะคะ ถ้าอายุมากกว่านี้เนี่ยมันจะมันจะมาถี่นะคะ มันอาจจะมาแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แย่ที่สุดก็คือการ การคือการจากไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลาใครนะคะทุกคน เออ เราก็เลยกลับมาคิดที่บ้านนะคะ เราก็ทำการแบบคิดอย่างดีแล้ว แล้วก็ทบทวนอย่างอย่างดีแล้วนะคะ ก็คือต้องต้องทำการรักษาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโทรไปปรึกษาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะคะ ซึ่งทางเราก็มีประวัติอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะคะ ตั้งสองครั้ง เออ ก็ได้ไปพบคุณหมอปฏิวัตินะคะ คุณหมอท่านนี้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะ ทุกคน คุณหมอท่านนี้เป็นคนรักษาให้เรานะคะ แล้วก็ไปไปไปวัดคลื่นหัวใจเนาะ แล้วก็ไปคุยกับคุณหมอเบื้องต้นนะคะ ว่าการเตรียมตัวเป็นอย่างไรนะคะ ก็แล้วก็ไปนัดวันเข้ามาจี้นะคะ ทุกคน ซึ่งตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็การเตรียมตัวของเราเนี่ยจะจริงๆแล้วอะทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าจะมีญาติมาเฝ้าก็ได้หรือ หรือไม่ไม่ต้องมีญาติมาเฝ้าก็ได้นะคะ แต่ของแอนเนี่ยมีญาติมาเฝ้านะ แล้วก็ญาติเนี่ยต้องมาเซ็นเอกสารรับทราบด้วยนะคะ ทุกคนก็ญาติเนี่ยก็จะต้องเตรียมพวกอุปกรณ์แหละ เราก็ต้องเตรียมเหมือนกัน เตรียมแบบอุปกรณ์การนอนโรงพยาบาลนะคะ ก็คุณหมอเขาก็จะมีแบบสมุดเล่มหนึ่งมาให้นะคะ แล้วก็จะเป็นสมุดเล่มนี้นะคะ เป็นสมุดประจำตัวโรคหัวใจของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือเป็นเล่มใหม่นะ เล่มก่อนหน้านี้เป็นสีเขียวนะคะ เขาก็จะ ในนี้จะมีอะไรบอกบ้างนะคะ เขาก็จะมีข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการเต้นของหัวใจนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนมันเต้นเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็ คุณหมอบอกว่าให้ติด ให้ติดเอาไว้ที่ตัวแบบตลอดเวลานะคะ ทุกคน กลับเข้ามาสู่การรักษาของเราก่อนนะคะ ก็เราก็นัดคุณหมอได้วันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ก็เตรียมตัวนู่นนี่นั่นไป แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลนะคะ แอนนัดคุณหมอได้วันที่ หก นะ ก็คุณหมอนัด เจ็ดโมงนะคะ ก็ไปตรวจเลือดนะ ตรวจ เอส ไอ วี นะคะ ตรวจปอดนะคะ แล้วก็ไปวัดหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็คุณหมอจะเริ่มทำหัตถการให้เราช่วงบ่ายโมงนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยคุณหมอติดคนไข้นะคะ ของของ ของแอนเนี่ยจะมีคนที่ไปทำเหมือนแอนอะมีมีสองเคสนะคะ มีของแอนเคสหนึ่งนะ แล้วก็มีของพี่คนนะที่มาจากสระบุรีนะคะ เคสหนึ่ง แต่ของเขาจะหนักกว่าแอนนะ อันนี้ไม่ไม่ขอพูดถึงนะคะ ก็ สำหรับของแอนเนี่ยพอตรวจพอเปลี่ยนเสื้อผ้านู่นนี่นั่นก็ไปนอนรอคุณหมอประมาณเอ่อ ประมาณสิบ สิบโมง สิบเอ็ดโมงนะคะ ได้ได้เข้าห้องไปนอนรอคุณหมอนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายโมงนะ ถึงถึงจะได้ทำหัตถการนะคะ ทุกคน พอประมาณบ่ายโมงอ่ะก็จะมีแบบพยาบาลมารับนะคะ ก็เข้าไปในห้องนะ คือนึกถึงสภาพแบบห้องแบบห้องทำหัตถการนะทุกคน คือใหญ่เบิ้มนะคะ ห้องเย็นมากนะคะ คือจอโปรเจคเตอร์คือใหญ่เวอร์นะคะ ทุกคน คุณหมอเขาก็จะทำการใช้อุปกรณ์สวนนะ เข้าไปตรงขาหนีบข้างขวาของเรานะคะ ทุกคน มันแล้วแต่ว่า มันแล้วแต่ว่าคุณหมอเขาจะตรวจแบบตรวจเจอตรวจจับพวกกระแสไฟฟ้ามันมันอยู่ด้านไหนนะคะ ของแอนอะมันมันก็น่าจะอยู่ฝั่งขวาแหละ เพราะว่าคุณหมอเขาเขา เขาเหมือนกับว่า สวนเข้าไป ตรงขาหนีบที่ที่ขาข้างขวานะคะ ทุกคน ก็เบื้องต้นเนี่ยพยาบาลเขาก็จะทำการจัดการความสะอาด ตรงบริเวณขาหนีบให้เราอะนะคะ จริงๆแล้วแอนก็ก็ทำไปแล้วเบื้องต้น แล้วก็คุณหมอเอ้ยคุณพยาบาลก็ไม่ต้องทำนะคะ ซึ่งแอนทำมาแล้ว เออทีนี้เนี่ยพอเราเข้าไปในห้องหัตถการนะคะ ก็ขึ้นเขียงเลยจ้า <laughs> มีความขึ้นเขียงคือแบบทุกคนเคยดูแบบเคยดูแบบซีรีส์ที่แบบว่าแบบหมอผ่าตัดไหมเออแบบประมาณนั้นเลย อารมณ์นั้นเลยทุกคน คุณหมอเขาก็จะฉีดยาชานะคะ ไม่ได้วางสลบหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน แค่ฉีดยาชานะคะ แล้วก็ยาชาทำงานเร็วมากว่ะ ฉีดเข้าไปไม่ถึงนาทีอ่ะคือแบบเออไม่ได้มีความรู้สึกแล้วนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะใช้มีดในการกรีดเส้นเลือดนะคะ ซึ่งการสวนเนี่ยจะสวนเข้าไปตรงเส้นเลือดใหญ่นะคะ แต่ว่าเป็นเส้นเป็นเส้นเลือดดำนะคะ ทุกคน คุณหมอกรีดประมาณสามแผลนะคะ สวนเข้าไป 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 เรารู้สึกอะเรารู้เราเห็นแหละ แต่เราก็ไม่ได้เห็นชัดมาก เรารู้สึกแค่ว่าคุณหมอแบบ เริ่มแบบเริ่มจะกรีดเส้นเลือดแล้วนะ เริ่มจะใช้อุปกรณ์สวนเข้าไปในเส้นเลือดดำแล้วนะ แล้วก็แบบมีความรู้สึกนะว่าคุณหมออะสวนเข้าไปอ่ะสามเส้น สามเส้นสวนเข้าไป สวนเข้าไป อืม พอสวนเข้าไปให้มันแบบใกล้จังหวะหัวใจเราอะคุณหมอจะทำการ test นะคะ ทุกคน test test ว่าไฟฟ้าตัวไหนอ่ะมันมีปัญหานะคะ ก็จะ test แบบ คือการ test นี่คือแบบลุ้นมากแบบ คือตาอยู่ค้างอยู่เงี้ยแบบเลิ่กลั่กล่อกแลกมากเฮ้ยกูจะรอดไหมวะเฮ้ยกูจะรอดไหมวะอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละ ก็ เขาจะ test test ให้หัวใจเราอะมันเต้นเร็ว เพื่อเพื่อที่จะดูว่าตัวไหนอะมันมีปัญหานะคะ ก็ test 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 ไปนะ พอเจอจุดคุณหมอก็จะใช้เหมือนคลื่นไฟฟ้าความเร็วสูงเขาอะยิงเข้าไปนะคะ มันรู้สึกแบบร้อนทุกคนร้อนหน้าอกแบบร้อนวูบแบบ <sighs> ร้อนแบบโอ้ย คือแต่ทนไหวนะคะ มีความแบบร้อน ร้อนวูบไปทั้งแบบคือมือสองข้างเนี่ยห้ามดุกดิกนะ ตัวนี่ห้ามกระดุกกระดิกเลยนะคะ ทุกคนมีความเกร็งนะ แล้วก็ มีความชา มีความร้อน มีความเผาข้างในนะคะ ทุกคนคุณหมอเก่งมากคุณนับถือเลยคุณหมอรักรักรักคุณหมอมากนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ทีมพยาบาลแล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ ที่ ที่ทำให้เราแบบเออ Amazing มากๆเลยนะคะ ทุกคนแอนรู้สึกว่าแอนโดนจี้ไปสองรอบนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกแบบร้อนเผาอะไรอย่างเงี้ยไปแบบไปสองครั้งนะคะ แล้วก็คุณหมอเขามีการ test นะคะ test คลื่นหัวใจนะแอนรู้สึกว่า หัวใจอ่ะมันมันเต้นแบบมันเต้นไปทั้งตัวทุกคนระหว่างนึกสภาพนะ ระหว่างสะดือนะ มาถึงมาถึงแบบไหปลาร้าตรงเนี้ยทุกคนมันเป็นคลื่นเหมือนทะเลทุกคนแบบอย่างเงี้ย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 เว้ยเออมันแบบตุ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 บอย่างเงี้ย เฮ้ยมันขนาดนี้เลยอ่ะทุกคนทำประมาณชั่วโมงของแอนอะเคสของแอนอะประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็เสร็จแล้วนะ ก็มีการห้ามเลือดหรืออะไรใดๆ คุณหมอเป็นคนอารมณ์ดีมากนะ ทุกคนเป็นคนแบบ คือพยายามทำให้เราพูดให้เรารีแลกซ์อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะบอกตลอดว่าเออตรงนี้จะเจ็บนิดนึงนะ ตรงนี้จะนิดนึงนะ ทนหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย เออคุณหมอเขาก็จะให้กำลังใจเราตลอดนะคะ ทุกคนก็สำหรับตอนนี้ก็หายแล้วนะคะ ทุกคน การพักฟื้นของเราเนี่ยก็กลับมานอนที่ที่ห้องที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ห้ามกระดุกกระดิกนะคะ นอนเป็นผักแบบประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ทุกคน แล้วก็เดินไปฉี่ไม่ได้นะ มีความมัดขาว่ะ พยาบาลมีความมัดขาติดเตียงนะคะ ทุกคนคือห้ามงอขานะคะ ห้ามแบบ ห้ามทำอะไรที่ทำให้แบบมันมีความกระทบกับเส้นเลือดอะทุกคน เออ นั่นแหละ ถ้าปวดฉี่ก็ต้องแบบนอนอะนอนฉี่อะเออ มีความแบบทรมานในการนอนฉี่ มากนะคะ โอ้ย ไม่อยากจะกลับไปสภาพนั้นอีกแล้วนะคะ แต่ว่าใดๆก็ตามนะ ตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วนะคะ ทุกคนคุณหมอ confirm กลับมาแล้วนะคะ ว่าเราจะไม่กลับไปเป็นโรคนั้นอีกแล้วนะคะ อ้ายโล่งอกแล้วนะคะ ทุกคนพักฟื้นประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ อ่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยห้ามออกกำลังกายนะคะ ห้ามทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ห้ามทานของเผ็ดของเค็มนะคะ ห้ามขับรถนะ เออ นั่นแหละ ใดๆก็ตามก็ระหว่างนี้แผลที่ขาวเนี่ยเนี่ยมันก็ยังอยู่นะ ยังตกสะเก็ดอยู่นะคะ ยังไม่ได้หลุดออกไปแต่อย่างใดนะคะ แผลของเราเนี่ยสามารถโดนน้ำได้นะคะ ภายในภายในแบบตื่นเช้าขึ้นมาแบบตอนเย็นออกจากโรงพยาบาลเนี่ย คุณพยาบาลเขาก็บอกว่าอ่าแผลสามารถโดนน้ำได้นะคะ อาบน้ำได้ปกตินะคะ ทุกคน ใดๆก็ตามก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็พยาบาลทุกท่านนะคะ ที่ทำให้เราหายเป็นปลิดทิ้งแล้วนะคะ จากนี้ก็ต้องสังเกตอาการนะคะของตัวเองนะ ว่ามันจะกลับมาอีกไหมหรืออะไรยังไง พยายามนอนให้เยอะๆนะคะ ทุกคน ระหว่างนี้ก็พักผ่อนมาหนึ่งอาทิตย์ก็รู้สึกว่านอนตัวเอง ตัวเองนอนเยอะมากนะคะ แล้วก็หน้ากลมด้วยนะคะ หน้ากลมไหมทุกคน ไม่กลมใช่ไหม โกหรือกลมอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ สำหรับใครที่เอ่อมีความสนใจในการตรวจนะคะ ว่าตัวสังเกตตัวเองนะ ว่าตัวเองจะเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะ เอ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลได้นะคะ อ้อ สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะ แอนไม่เสียสักบาทนะ ประกันสังคมเขา cover นะคะทุกคน แล้วก็สำหรับค่าห้องเนี่ย แอนใช้บัตร เอ เอ นะคะ ของบริษัทนะ ยื่นคู่ไปด้วยนะคะทุกคน ไม่เสียตังค์สักบาทนะคะทุกคน แต่จะแอบบอกให้ฟังนะคะ อ่า น้าแอนเข้าไปเซ็นเอกสารให้คุณพยาบาลนะ แล้วก็แอบเห็นตัวเลขนะคะทุกคน โอ้ จะบอกว่าตัวเลข คือแบบชีวิตนี้คงไม่ได้มีโอกาสได้รักษา ถ้าไม่มีประกันสังคมนะ เออ มัน มัน มันมีดีนะคะ ประกันสังคม ประกันสังคมเรามีไว้มันก็ดีนะคะ ก็ เอ่อ จะเฉลยตัวเลขให้ฟังตรงนี้เลยนะคะว่าประมาณ สองแสนสามหมื่น X X X นะคะ สองแสนสาม สองแสนสาม จำได้แค่ สองแสนสาม นะคะทุกคน โอ้ แค่ได้ยินตัวเลขก็ โอ้ my god ชาตินี้จะมีปัญญารักษาไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ หากถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนด้วยนะคะ ใครอยากไปตรวจก็เชิญได้นะคะ ทุกคน หากใครเป็นให้รีบรักษานะคะ จะได้มันจะได้ไม่กวนใจเรานะคะ ทุกคน ก็เวลานอนก็สบายใจขึ้นแล้วนะ ไม่ผวาแล้วนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ต้องไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย